สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะมารีวิวเปลี่ยนจอ iphone se 2 ให้ดู สภาพหน้าจอของลูกค้าที่เอามานะครับ หน้าจอแตกแบบนี้ ดูด้านหลังนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังตัวเครื่อง หนักกว่าด้านหน้าอีก เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมล็อกหน้าจอกันลองดู ด้านหลังแตกละเอียดเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าฝาหลังนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ก็ทำการเปลี่ยนจออย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนจอ โอเค ทีนี้เรามาดูที่จอกันนะหน้าจอนะครับ ของ iphone se 2 เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูข้างใน ยังไม่ได้ประกอบนะครับ เพราะว่าจะถ่ายคลิปให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยประกอบอีกทีทีหลังนะครับ นี่ข้างในสภาพ นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงกลางมันงอแล้วแหละ แต่ก็ใส่เคสไปมันก็จะมองไม่เห็นฝาหลังที่แตกนะครับดูหน้าจอ ทดสอบการทำงานของหน้าจอนะครับนี่ก็สามารถกดได้ ตัว Active Touch เลื่อนไปให้ทั่วหน้าจอ นี่เห็นไหมครับ ก็สามารถเลื่อนได้เพิ่มแสงลดแสง นี่เพิ่มแสงลดแสงนะครับ เห็นไหม สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้ ตรงนี้แล้วก็ Two Tone นะครับ Two Tone เห็นไหม ขึ้น Two Tone สามารถเปิดปิดได้ นี่นะครับ Two Tone เปิดปิดได้หรือว่าจะเข้าดู Two Tone อีกที่หนึ่งนะครับ ที่การตั้งค่าก็ได้เหมือนกันเห็นนะ เข้าไปที่การตั้งค่า นี่ แล้วก็เกี่ยวกับจอภาพนะ จอภาพและความสว่าง นี่เห็นไหมครับ จะมีคำว่า Two Tone นี้ การที่จะทำให้มี Two Tone ได้ต้องใช้ตัว Copy จอนะครับ แล้วก็ใช้จอที่คุณภาพเกรดดีๆ ถ้าเป็นจอแบบธรรมดาเนี่ย มันจะไม่ขึ้น Two Tone นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย สามารถใช้งานได้ ใครที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อมาที่ Facebook ช่างธันวาได้เลยนะครับ ซ่อมมือถือเป็นจอเป็นแบตนะ ทักมาได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณมากครับ